เวลา สิบแปดนาฬิกาพิธีถวายสักการะองค์พระประธานอุโบสถ พระพุทธชัยวิมลโลกนาถ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภช แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน ประกอบพิธีจุดเทียนชัยมหาพุทธาภิเษก อธิษฐานจิตปลุกเสกฉลองสมโภช พระพุทธชัยวิมลโลกนาถ เป็นอันเสร็จพิธีในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มิ อาทิรานิยาธามา ทุติยมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ราเมรยะมัจจปมาทะ
สาธุชนคนดีนะครับที่เดินทางมาร่วมวันนี้ไม่ว่าจะเป็น นะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พ่อค้ามหาชนนะครับทหารตำรวจพี่น้องประชาชน
มี นาคพุทธ เทพบุตรเทวดา มาร่วมอนุโมทนากับพวกเรา ฉะนั้นเราได้ส่งจิตส่งใจของท่านเอง ดูจิตดูใจของเรา การฟังธรรมะ
ต่อมาในวันอังคารที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา หม่อมเจ้าหญิงมาลินีมงคลยุคลอมาตยกุล เสด็จณวัดวิมลนิวาสจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เนื่องในวันวิสาขบูชา
ทุกท่านทุกคนนะครับ บุญกุศลที่เกิดขึ้น อานิสงส์อันยิ่งใหญ่อยู่ที่ใจของเรานะครับ จิตใจให้ผ่องใส เหมือนภาชนะใหญ่ที่รองรับบุญที่จะเกิดขึ้น ในการทำบุญตักบาตรวันวิสาขบูชา วันขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ยังยังทันในการอุโบสถ เป็นระเบียบสวยงามครับ
สำหรับ ญาติธรรมท่านใดนะที่ได้ ทำบุญ เจริญพรนะขึ้นร่วม ถวายสักการะนะองค์หลวงพ่อพระพุทธชัยยวิมลโลกนาถ ที่ ด้านบนของอุโบสถพุทธยันตีอนุสรณ์ ด้วยหลังจากที่เราได้จัดงานวันวิสาขบูชาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะก็จะได้ทำการนำผ้าห่มมาคลุมทำกล่องใส่ครอบองค์พระประธานไว้นะเพื่อที่จะได้ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถต่อไปจนแล้วเสร็จ ฉะนั้นแล้วก็มีโอกาสแค่วันนี้พรุ่งนี้นะหลังจากนั้นก็จนกว่าอุโบสถจะแล้วเสร็จก็ค่อยจะทำการ เปิดให้สักการะ คณะกรรมการของวัดวิมลนิวาสเราก็ได้เตรียมตัว รอรับแรงศรัทธาจาก ของเราอยู่บริเวณด้านล่างนะเพื่อเปิดให้ ญาติโยมได้มีโอกาสได้ ปิดทองนะร่วมกันปิดทองลูกนิมิตนะลูกนิมิตนี่ทำมาจากหินอ่อนนะสีดำกว่าที่จะเป็นลูกนิมิตได้ก็ต้องทำการลงรักปิดทองอะไรให้เรียบร้อยนะ ให้บูชาชุดละเก้าสิบเก้าบาท ผ้าขาวหนึ่ง วันนี้มีคณะกรรมการให้บูชาชุดละเก้าสิบเก้าบาท บูชาจากนั้นก็จะมีชุดเล็กนะตามกำลังตามกำลังศรัทธานะเป็นแก้วดอกไม้มีเทวดามาอนุโมทนาเทวดามา กราบไหว้ขอพรองค์พระประธานอุโบสถก็จะได้ อนุโมทนาสาธุให้กับ ท่านที่มีบรรจุดวง ของ ผู้มาร่วม งานวิสาขบูชาในครั้งนี้พระประธานแล้วก็ให้ท่านเดินเข้ามานะบริเวณหน้าองค์พระประธานได้เลยนะจะมีคำสักการะบูชานะคำเก่าคำบูชาองค์หลวงพ่ออยู่ด้านหน้าให้อธิษฐานจิตแล้วก ก็กล่าวคำบูชา นะโมสามจบจากนั้นก็ใช้คาถาบูชานะ ชัยธัมโมมีชัยสังโฆมีชัยพุทธ มะอะอุนะโมพุทธายะ ด้วย
ผู้คนนะครับที่มีความประสงค์อยากจะทำบุญนะครับถวายปัจจัย ในการลงสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ต่อที่ทางกรรมการเถระจากจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นสายพระครูบาเจ้าบุญชุ่มญาณสังวโรนะครับสำนักปฏิบัติธรรมบ้านบุญมหาลาภอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับบรรจุขวดไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่บนชั้นสองของพระอุโบสถ
เวลา สิบสี่นาฬิกา พุทธศาสนิกชนร่วมถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง รูป
กราบ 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 อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวานะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวตามกับผมนะครับจงรับ ซึ่งบังสุกุลจีวร และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มหาสังฆทานนะในครั้งนี้ เบื้องต้นขอเจริญพรคุณเดชาถวาย ไทยธรรมแด่พระผู้สวดปาฏิโมกข์สาธุนะผู้โมทนาธุ นะเป็นพระหนุ่มไฟแรงนะสวดพระปาฏิโมกข์ได้แม่นยำนะครับ จำนวนยี่สิบรูปนะเจ้าภาพจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏ นะโดยมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะเป็นรองอธิการบดีนะที่ เมตตาเป็นองค์ประธานรูปต่อได้เลยนะด้านนี้เลย ป้าย คุณสุมาลักษณ์ สมศรีสุข คุณอริตพร เจริญพรคุณ
น้อมแด่พระรัตนตรัย กราบขอโอกาส ท่านหลวงพ่อพระครูญาณรัตนากร เจ้าคณะอำเภอธวัชบุรี ท่านพระครูวิมลบริสุทธิ์ผุดผ่อง จากอาบัติทั้งปวง ดังนั้นเมื่อท่านเจ้าภาพ ทั้งหมดทั้งปวงที่ได้มาร่วมว่าทุกท่านประกอบธุรกิจการงานอันใดอยู่ ทำงานอันใดอยู่ทำมาค้าขายอันใดอยู่